เจริญพรสาธุชนทุกท่าน วันนี้อาตมาขอเริ่มต้นด้วยคำถามที่ชวนให้เราได้ฉุกคิดกันสักหน่อย อย่าหลงคิดว่าการเปรียบเทียบชีวิตของเรากับผู้อื่นบนโลกโซเชียลจะนำมาซึ่งความสุขที่แท้จริง เพราะแท้จริงแล้วมันกลับเป็นบ่อเกิดแห่งความทุกข์ที่ไม่รู้จบ แต่จงมองว่าโซเชียลมีเดียเป็นเพียงกระจกเงาบานหนึ่งที่สะท้อนภาพชีวิตเพียงบางส่วนมิใช่ทั้งหมด ทำไมเราจึงหลงเชื่อเช่นนั้น ในทางพระพุทธศาสนามีหลักธรรมที่อธิบายปรากฏการณ์นี้ได้อย่างลึกซึ้ง นั่นคือเรื่องของอวิชชาและตัณหา อวิชชาคือความไม่รู้ ความหลงผิด มองไม่เห็นความจริงของชีวิต เรามักจะมองว่าชีวิตคนอื่นสวยหรูดูดีกว่าเรา โดยไม่ทันได้พิจารณาว่านั่นอาจเป็นเพียงภาพที่ถูกปรุงแต่งขึ้นมา ตัณหาคือความอยาก ความปรารถนาที่ไม่มีที่สิ้นสุด เมื่อเห็นชีวิตคนอื่นดูดี ก็เกิดความอยากมี อยากเป็น อยากได้เหมือนเขา ทำให้เกิดความทุกข์ใจเมื่อไม่ได้ดังหวัง พระพุทธเจ้าทรงสอนว่าความสุขที่แท้จริงนั้นเกิดจากการดับตัณหา ไม่ใช่การเติมเต็มตัณหา ยิ่งเราพยายามไขว่คว้าหาความสุขจากภายนอกมากเท่าไหร่ เราก็ยิ่งห่างไกลจากความสุขที่แท้จริงมากขึ้นเท่านั้น หลวงปู่มั่นภูริทัตโต พระอริยสงฆ์ผู้เป็นที่เคารพศรัทธา ท่านได้สอนไว้ว่า อย่าส่งจิตออกนอก หมายความว่า อย่ามัวแต่มองคนอื่น อย่ามัวแต่เปรียบเทียบตัวเองกับคนอื่น จงหันกลับมามองจิตใจของตนเอง พิจารณาดูว่าอะไรคือสิ่งที่ทำให้เราเป็นทุกข์ แล้วแก้ไขที่ต้นเหตุ ในยุคปัจจุบันที่โซเชียลมีเดียเข้ามามีบทบาทในชีวิตประจำวันของเรามากขึ้น เราจึงต้องมีสติในการใช้งานให้มากยิ่งขึ้น อย่าปล่อยให้โซเชียลมีเดียเป็นเครื่องมือที่ทำลายความสุขของเรา แต่จงใช้มันเป็นเครื่องมือในการเรียนรู้และพัฒนาตนเอง รู้จักเลือกเสพ เลือกติดตามเนื้อหาที่เป็นประโยชน์ สร้างแรงบันดาลใจและให้ความรู้ อย่าเปรียบเทียบเตือนตัวเองเสมอว่าสิ่งที่เห็นในโซเชียลมีเดียใช่ไม่ทั้งหมดของชีวิตจริง ให้เวลากับตัวเอง หาเวลาอยู่กับตัวเอง ทบทวนชีวิต และทำกิจกรรมที่ทำให้จิตใจสงบ จำไว้ว่าความสุขที่แท้จริงนั้นไม่ได้อยู่ที่การมีชีวิตที่เหมือนใคร แต่อยู่ที่การรู้จักตัวเอง เข้าใจตัวเอง และพอใจในสิ่งที่ตนเองมี ดังนั้นจงหยุดเปรียบเทียบชีวิตของท่านกับผู้อื่น หันกลับมาสร้างความสุขจากภายใน มองหาความดีงามในชีวิตประจำวัน และพัฒนาตนเองให้ดีขึ้นในทุกๆวัน เพียงเท่านี้ท่านก็จะพบกับความสุขที่แท้จริงได้ สุดท้ายนี้อาตมาขอฝากข้อคิดสั้นๆว่า ความสุขที่แท้จริงไม่ได้อยู่ที่การมีมากกว่า แต่อยู่ที่การต้องการน้อยลง ขอให้ญาติโยมทุกคนนำไปพิจารณาแล้วญาติโยมล่ะ มีความคิดเห็นอย่างไรเกี่ยวกับการเปรียบเทียบชีวิตกับคนอื่นในโซเชียลมีเดีย มีวิธีการจัดการกับความรู้สึกเหล่านี้อย่างไร ญาติโยมทั้งหลายเคยสงสัยกันไหมว่าทำไมเราถึงชอบนำชีวิตของตนเองไปเปรียบเทียบกับผู้อื่นโดยเฉพาะอย่างยิ่งเมื่อได้เห็นชีวิตที่ดูสวยหรูของพวกเขาเหล่านั้นผ่านทางช่องทางต่างๆดังเช่นเรื่องราวที่จะเล่าต่อไปนี้ ในหมู่บ้านเล็กๆใกล้กับกรุงสาวัตถีมีหญิงสาวนางหนึ่งนามว่าสุชาดาอายุราว20 ปีนางเป็นลูกสาวของชาวนาชีวิตของสุชาดาเรียบง่ายแต่ก็มีความสุขตามอัตภาพช่วยพ่อแม่ทำไร่นาเก็บพักผลไม้ตามฤดูกาลแต่แล้ววันหนึ่งมีพ่อค้าจากในเมืองนำผ้าไหมสีสวยงามเครื่องประดับแวววาวและข้าวของเครื่องใช้แปลกตามาขายในหมู่บ้านสุชาดาไม่เคยเห็นสิ่งเหล่านี้มาก่อนนางรู้สึกตื่นตาตื่นใจเป็นอย่างมาก หลังจากนั้นมาสุชาดาก็เริ่มรู้สึกไม่พอใจในชีวิตของตนเองเมื่อเห็นเพื่อนบ้านคนอื่นๆที่มีฐานะร่ำรวยกว่าได้สวมใส่เสื้อผ้าสวยงามมีเครื่องประดับแพรวๆนางก็รู้สึกอิจฉาและอยากจะมีเหมือนพวกเขาบ้าง สุชาดาเริ่มเปรียบเทียบชีวิตของตนเองกับผู้อื่นอยู่เสมอมองว่าตนเองด้อยกว่าขาดแคลนและไม่มีความสุขเหมือนคนเหล่านั้น ความรู้สึกนี้กัดกินใจของสุชาดาจนทำให้นางไม่มีความสุขไม่ว่าจะทำอะไรก็ไม่พอใจไปเสียทุกอย่างแม้แต่การทำไร่นาที่เคยเป็นความสุขของนางก็กลายเป็นสิ่งที่น่าเบื่อหน่ายเพราะนางมัวแต่คิดถึงแต่ชีวิตที่สวยหรูของคนอื่นจนลืมมองความสุขที่อยู่ตรงหน้าอยู่มาวันหนึ่งสุชาดาได้มีโอกาสฟังธรรมจากพระภิกษุรูปหนึ่งที่เดินทางผ่านมายังหมู่บ้าน พระภิกษุรูปนั้นได้เทศนาถึงเรื่องความพอใจในสิ่งที่ตนมีและการละวางความอยาก พระภิกษุรูปนั้นกล่าวว่าความสุขที่แท้จริงไม่ได้อยู่ที่การมีวัตถุสิ่งของมากมายแต่อยู่ที่การรู้จักพอใจในสิ่งที่ตนมีและการละวางความอยากที่ไม่สิ้นสุด เมื่อได้ฟังธรรมะของพระภิกษุสุชาดาก็เริ่มตระหนักได้ว่าตนเองกำลังหลงทางนางเข้าใจว่าการเปรียบเทียบชีวิตของตนเองกับผู้อื่นไม่ได้นำมาซึ่งความสุขที่แท้จริงแต่กลับทำให้ตนเองทุกข์ใจมากยิ่งขึ้น นางจึงตัดสินใจที่จะเปลี่ยนแปลงตนเองใหม่เริ่มต้นจากการมองหาความสุขจากสิ่งเล็กๆน้อยๆในชีวิตประจำวันชื่นชมในความงามของธรรมชาติและขอบคุณในสิ่งที่ตนมี ไม่นานนักสุชาดาก็กลับมามีความสุขอีกครั้งนางพบว่าความสุขที่แท้จริงไม่ได้อยู่ที่การมีเหมือนคนอื่นแต่อยู่ที่การรู้จักพอใจในสิ่งที่ตนมีและการใช้ชีวิตอย่างมีสติ ญาติโยมทั้งหลายสุชาดาในเรื่องเล่านี้ก็เปรียบเสมือนพวกเราหลายๆคนที่มักจะนำชีวิตของตนเองไปเปรียบเทียบกับผู้อื่นและหลงเชื่อว่าการมีเหมือนคนอื่นจะนำมาซึ่งความสุขแต่แท้จริงแล้วความสุขที่แท้จริงนั้นอยู่ที่ใจของเราเองคุณจะทำอย่างไรถ้าคุณอยู่ในสถานการณ์นั้น ญาติโยมทั้งหลาย วันนี้อาตมาจะเตือนสติเรื่องการเปรียบเทียบชีวิตตัวเองกับคนอื่นในโซเชียลมีเดีย ถ้าเราพลาดไปยึดติดกับความคิดนี้ ชีวิตเราจะพบกับความทุกข์อย่างแสนสาหัส ในทางพระพุทธศาสนา พระไตรปิฎกได้ชี้ให้เห็นถึงกลไกของจิตที่ทำงานอย่างซับซ้อน เมื่อเราเห็นชีวิตที่ดูดีของคนอื่นในโซเชียล จิตของเราจะเริ่มทำงานทันทีเริ่มจากอายตนะ คือตา ไปกระทบกับรูปภาพสวยงามที่เราเห็น จากนั้นก็จะเกิดเวทนา คือความรู้สึก ซึ่งมักจะเป็นทุกขเวทนา เพราะเรารู้สึกว่าชีวิตเราขาดแคลน เมื่อเกิดความรู้สึกไม่ดี ก็จะนำไปสู่ตัณหา คือความอยาก อยากมี อยากเป็นเหมือนคนในรูป อยากได้รับการยอมรับเมื่อตัณหาครอบงำ ก็จะเกิดอุปาทาน คือความยึดมั่นถือมั่น ว่าความสุขคือการมีชีวิตแบบนั้น การที่จิตยึดติดกับสิ่งเหล่านี้ จะทำให้เกิดภพและชาติ คือการสร้างกรรมใหม่ วนเวียนอยู่ในวงจรแห่งความทุกข์ไม่จบสิ้น โทษของการที่จิตผูกติดกับการเปรียบเทียบนั้น มีมากมายนักโยม ประการแรกคือ ความไม่พอใจในชีวิตของตนเองเราจะมองข้ามสิ่งดีๆที่เรามีอยู่ และจดจ่ออยู่กับสิ่งที่คนอื่นมีแต่เราไม่มี ประการที่สองคือ ความอิจฉาริษยา เมื่อเราเห็นคนอื่นมีความสุข เรากลับไม่มีความสุขไปด้วย แต่กลับรู้สึกขุ่นเคืองใจ และประการสุดท้ายคือ การสูญเสียความเป็นตัวของตัวเอง เราจะพยายามทำทุกวิถีทางให้เป็นเหมือนคนอื่น จนลืมไปว่าเราคือใคร และต้องการอะไรแล้วเราจะทำอย่างไรให้จิตของเราดีขึ้น เพื่อที่จะอยู่ร่วมกับการเปรียบเทียบในโลกโซเชียลได้อย่างสงบสุข สิ่งสำคัญคือการเจริญสติและการเจริญปัญญาโยม ให้เรามีสติรู้ทันความคิดของตัวเอง เมื่อเราเห็นว่าจิตเริ่มเปรียบเทียบ ก็ให้เรารีบดึงสติกลับมาอยู่กับปัจจุบัน ขณะที่สองคือการเจริญปัญญา ให้เราพิจารณาว่าสิ่งที่เราเห็นในโซเชียลนั้นไม่ใช่ความจริงทั้งหมดคนส่วนใหญ่มักจะแสดงแต่ด้านดีๆของตัวเองออกมาเท่านั้น ไม่มีใครอยากให้คนอื่นเห็นด้านที่อ่อนแอของตัวเอง วิธีแก้ปัญหาที่เกิดกับจิตของเราจึงอยู่ที่การปล่อยวางและการขอบคุณ พระพุทธองค์สอนให้เราพอใจในสิ่งที่เรามี ขอบคุณในสิ่งที่เราเป็น เมื่อเรามีความสุขกับปัจจุบัน เราก็จะไม่จำเป็นต้องเปรียบเทียบตัวเองกับใครอีกต่อไปการฝึกเจริญสติอยู่เสมอ จะช่วยให้เราไม่หลงไปตามกระแสของโลกโซเชียล และค้นพบความสุขที่แท้จริงได้ในที่สุด ท้ายที่สุดนี้ หลวงพ่อขออวยพรให้ญาติโยมทุกคนมีความสุขในชีวิต อย่าได้ประมาทกับการเปรียบเทียบในโซเชียลมีเดีย ขอให้ทุกคนมีสติปัญญา รู้เท่าทันจิตของตัวเอง และใช้ชีวิตอย่างมีสติ แล้วความสุขที่แท้จริงจะบังเกิดขึ้นในใจของโยมทุกคนอาตมาขอเจริญพร สาธุ อย่าลืมติดตามช่องลิงเฝ้าวัดเพื่อรับฟังข้อคิดดีๆต่อไป